สั้นเรื่องเมื่อพี่ฉันเกเรจะเป็นยังไงแล้ว รับชมกันเลย เย้ พี่ นี่คุณไปเรียกลูกมาได้แล้ว เดี๋ยวผมไปส่งลูกไม่ทัน โอเค โอเค
ยังไงผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องคุณนิด
นี่ลูก นี่ลูก ไปโรงเรียนได้แล้ว ตอนนี้มันสายมากแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมไป
ไม่มีทางทำอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณนิดอยากจะได้เงิน
อยู่ไหนอะ
ทะเลาะกับพี่นา
โอ้ย เสร็จแล้ว เราลงมาชั้นล่าง แอบลงไปห้องแม่ เอาลูกมาตอนไหน หนูมานั่งเล่นชั้นล่างค่ะ ไปห้องพ่อมา อ้าว คงลงไปแล้วมั้ง
ทำไมพี่ภูถึงชอบทำดีกับคนที่คุณเล็กเกลียด เมื่อเช้าก็ไปกับนางเจ้าน้อย กลับมาก็มาทำดีกับ
เอ้า ลูกมาตอนไหน ก็หนูมาห้องพ่อ มาเล่นห้องพ่อ อ้าว
ทำไมพูดแบบนั้นนะคุณเล็ก
เธอ เอ้ย คุณและบอลนะ
เหรอคะ
บอลเขายังไม่ลงมาเลย เออ งั้นเราไปกันเถอะลูก
พี่ภูก็เลิกคบกับ
เดี๋ยวก็มาเองแหละ ว้าย
พี่ภูตอบคุณเล็กได้ไหมคะ
ไม่เปียกลูก ไม่เปียก ไปดีกว่า เล่นเกมนานและน่าเบื่อ ไปโรงเรียน ไม่อยากไปเลย แต่ก็ต้อง
คุณเล็กสิ
ไป
คุณเล็กเลิกบังคับใจ
ไป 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 วิน้ำนี่นา เล่นน้ำไปด้วยดีกว่า วีวีวี มาแล้วครับพ่อ โอเค ลูกไป
คุณเล็กหวังดีกับพี่ภู
พี่รู้ว่าคุณเล็กหวังดีกับพี่ แต่ต้องไม่ใช่การเกลียดคนอื่นไปทั่วแบบนี้
ไป ไปกันเลย
โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่เราสามคนพี่น้องนะ ทั้งพี่ทั้งคุณเล็ก รวมถึงในวัด ต้องมีเพื่อน ต้องมีสังคม ต้องมีการคบคนอื่น
ไป รถไม่ติดเลยอะพ่อ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เล่นเกมรอดีกว่า
พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคุณเล็ก
อื้อหือ มันมาก มันมาก ถึงแล้ว ลงมาเลยลูก ลูกลูก ลงมาจ้า ลงดีกว่า
คุณเล็กคะ
คุณเล็ก
เอาไงดีคะพ่อเลี้ยง
ตามไปสิ
โอ๊ย ไม่อยากมาโรงเรียนเลย ไม่อยากลงเลยด้วยซ้ำไป บ๊ายบายค่ะพ่อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ่อ นี่ลูก ไปเลยบ๊ายบายลูกพ่อไปแล้วไป let's go ไปเรียนดีกว่า นี่พี่ปอนรอหนูด้วยสิ ไม่ตอนนี้มันสายแล้วพี่ไม่รอแล้ว พี่ปอน รอหนูด้วย ไม่
ฉันบอกให้ไปไง
นั่งนี่ดีกว่า
คุณเล็กครับ
พี่หนูลืมบอกวันนี้ครูจะสอนพิเศษให้เรามาเรียนกันแค่สองคนโอ้โหอะไรของแม่เนี่ย
ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ ไปเดินเล่นที่พานดอกไม้สิครับ
ให้เรามาเรียนอะไรกันสองคนน่าเบื่อเชื่อมัด
มีคนแอบเอา password ของวริศราไปใช้งั้นเหรอผมว่าใช่ครับ
โอ้ พี่จะนั่งหลังห้อง เฮ้ยไปนั่งหน้าห้องดีกว่านั่งโต๊ะนี้ดีกว่า
เวลาที่เราอยู่ด้วยกันสองคน อย่าคิดถึงคนอื่นเลยนะคะ
เฮ้ยได้เวลาไปสอนแล้วไปสอนดีกว่าวันนี้ฉันได้สอนพิเศษด้วยละสิได้สอนที่สองคนดีเลยดีเลยอีฮี
ปีหน้านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำ2
ไป วี
เท่า
อุ๊ยเดี๋ยวเรียนขโมย สวัสดีครับนักเรียนครูมาแล้วนะครับคุณครูไปเหรอคะใช่เองครับและทำไมมาคนเดียวไม่ใช่หรอมาสองคนไม่ใช่หรอคะทำไมมาคนเดียวล่ะ คนนึงนั่งข้างหลังอ้าวคนนั้นได้ข่าวว่าดื้อที่ละครับมานั่งข้างหน้าเลย โอ้ยครูผมไม่อยากนั่งข้างหน้า มานั่งตรงนี้นะครับนั่งเลย
ชาชั้นดี
คุณครูชื่ออะไรเหรอคะ อ๋อ
สวัสดี
ครูขอ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 ล่ามภาษามือวันนี้คุณณัฐศาสารชูสินค่ะ
เอาครูตัวเตี้ยไปหน่อยครูขอหาที่ยืนก่อน ครูยืนนี่ละกันนะ โอ้โหครูตัวเตี้ยขนาดนี้ไม่กินนมกับเพื่อนเขาเหรอ
10:15 นะครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์วันนี้อยู่กับดรหมวยอริศรานะครับวันนี้เราเริ่มต้นท่านผู้ชม
ครูกิน
เมื่อวานนี้ก็มีฟ้าฝนตกหนัก
ครูชื่อเหมียวนะครูชื่อแมวเหมี
ในช่วงค่ำในบางพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ครูชื่อ
แต่ว่าช่วงสักทุ่มหนึ่ง
ครูเหมียว
อาจจะเป็นเรื่องลมแรงนะครับ
นะ จ๊ะ
ป้ายโฆษณาล้มทับ
แล้วครูมาสอนวันนี้วันแรกครูสอนทุกวิชานะจ๊ะ
บริเวณสโมสรกองทัพบกวิภาวดี หลังจากมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
นักเรียนตั้งใจเรียนกันด้วยล่ะ
เจ้าหน้าที่และลูกกตัญญูเข้าช่วยเหลือ
โอเคครับ
เป็นพลเอกท่านหนึ่ง
ไม่โอเคครับ
ได้รับบาดเจ็บนะครับ และมีหญิงอีกท่านหนึ่ง
เอา
ได้รับบาดเจ็บ
อ่ะ
เลือดออกที่ศีรษะเป็นจำนวนมาก
เดี๋ยววันนี้ครูจะให้ท่อง
เป็นเหตุการณ์ป้ายล้มทับ
A B C ถึง Z นะจ๊ะ
ภายในสโมสรกองทัพบก
โอเคค่ะ
อย่างที่แจ้งเนี่ยนะ
อุ้ย
จุดเกิดเหตุพบว่ามีโครงไม้
อะไรของครูก็ไม่รู้อะไรของครูก็ไม่รู้
ล้มทับแล้วมีคนเจ็บ2คน
หลับดีกว่า
รถยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้าได้รับความเสียหายไป 2-3 คันนะคะ ทางสโมสรทบมีการจัดงานแต่งขึ้นนะตอนที่เกิดเหตุลมแรงโพรงไม้ที่เป็นซุ้มของงานแต่งก็เลยล้ม
อยู่ ขอ ฟีขอ ฟิว นี่เด็กชายบอล
ซุ้มงานแต่งงานค่ะ
เธอรับในคาบครูได้ไง
ทรัพย์สินเสียหายด้วยนะคะแขกที่อยู่ในงานก็วิ่งหนีวิ่งหลบอะค่ะ
ขอ ฟิ ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไปต้อง
หลังจากลมสงบก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บนะคะแล้วก็โทรเรียกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ครูครับไม่ต้องสนใจเด็กชายบอลเลยค่ะ เด็กชายบอลเขาเป็นเด็กเกเร
คือนำร่างออกจากซากโพรงไม้ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นโครง่
เอ้าเหรอจ๊ะ ใช
หลักนะครับเนี่ย ก็คงจะเป็นซุ้มงานแต่งงานจัดขึ้นที่สโมสรกองทัพบก
อ่ะ เดี๋ยวครู จะให้หนูท่องคน แรกเลยนะจ๊ะ ค่ะ1 2 3 A B C D E F
ขออภัยครับท่านผู้ชม
G
นี่
H
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
I J K L
เรื่องฟ้าฝนต้องระวัง
อะไรต่อไม่รู้
ขณะที่แถวบ้านพี่เนี่ยหมวย
จบแล้วค่ะครูโอ๊ตเก่งมากจ้า
เมื่อวานนี้บางเขนช่วงเย็นช่วงค่ำก็เกิดฝนตก และก็ปรากฏว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
นี่เด็กชายเตอร์ ตาเธอท่องแล้วอย่า
เมื่อวานนี้ความจริงมีผู้ว่าสัญจรที่เขตบางกอกน้อย
ลุกขึ้นมา
แต่เสร็จสับปรากฏว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ลุกแล้วครับ ท่อง A
ระหว่างที่กำลังกินอาหารอยู่หมายถึงคุณชัชชาติเนี่ย
B C ถึง Z สิ
นะ
E B
ได้รับแจ้งมีฝนตกหนักที่บางเขนมีน้ำท่วม
ลีลิงกงกังมัง กาลามัง
ก็นั่งรถไฟฟ้า BTS จากเพลินจิต ไปที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ครู
เพื่อจะไปดูว่าทำไมถึงน้ำท่วม
ครับเดี๋ยวผมจะเช็ดโต๊ะ
เพราะรายงานจากกทมระบุว่าฝนตกแห้งแล้ว
เป็นการขอโทษนะครับ ที่ผมท่องผิด
มีท่วมขังนิดหน่อย
มาเดี๋ยวผม
ก็เลยได้พูดคุยกับรปภ.
เช็ดให้
ของประปาบางเขน
เอาหมอนฝรั่งมาก่อนเช็ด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 
ก็ได้รับคำยืนยันว่าน้ำท่วมนิดหน่อยแต่น้ำลดแล้ว ก็เลยใช้โอกาสนี้สำรวจบริเวณบางเขน
โอเคเสร็จแล้วครับคุณครูครูยืนได้สบายเลยได้ครับ
ที่วงเวียนบางเขนนะอยู่กับพี่รอพอเมื่อกี้
โอ้ขอบคุณมากจ้ะ
นั่งทานข้าวอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็ มีรายงานว่าประมาณ300 เมตร 10 เซน
เอาครูสั่งงานให้จด A B C ถึง Z นะจ๊ะ
เฮ้ยเราก็ ตกใจเพราะว่ามันตกแค่40
ค่ะ
มิลเนาะ
ให้ครูไปยืนบนโต๊ะดูดีกว่า
ปรากฏว่ามาถึงน้ำก็แห้งไปแล้ว แต่ว่ามันมีท่วมขังก็นิดหน่อยเฮ้ยเมื่อกี้ท่วมไหม
โอ้ย ยืดโอ้โห
นิดหน่อยแต่ลงแล้วใช่ไหม
นี่เด็กชายบอลเธอเอาอะไรมาใส่บนโต๊ะครู
มัน ก็ไม่น่าท่วมเพราะว่ามันตกแค่ 40 มิล50 มิลมันตกหนักไหม
ผมเปล่านะครับ
ตกหนักเหมือนกัน
เด็กชายบอล
ตกแรง แต่ก็ลงน้ำลงแล้ว
มันยื่นมากนะเนี่ย
โอเค
รู้ไหมรองเท้าครูซื้อมาแพง
เดี๋ยวลองเดินดูหน่อย ก็มีหนังนิดหน่อยตรงถือพานใช่ไหม
เป็น ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
พี่เนี่ยยังไม่ได้เคยเข้าเฟซเลยนานแล้ว
นิดหน่อย ยังเป็นห่วงอยู่
ถึง
ว่าอันนี้มันแค่เริ่มต้นนะ
100,000 บาท
หน้าฝน
โห
เดี๋ยวถ้าจะหนักกว่านี้ต้องช่วยมาดูปัญหาก็จะได้รู้จะได้แก้
น้อยมากเลยครับเดี๋ยวผมซื้อ
เปลี่ยนเป็นรูปอะไร
ไว้ก่อนนะ นั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่เราดูว่า
วันหลังถ้าครู
ตรงไหนมีปัญหาอยู่
อยากได้รองเท้าครูก็มาบ้านผมเองนะครับ
จะได้เตรียมรับมือ กรณีฝนตกหนักจริงๆนะ
แชทเฟซก็ได้เอ้ย
เฮ้ย
มันมีจุดไหนที่ไปท่วมลอง
ในไลน์ก็ได้ในไลน์ก็ได้เพราะกูไม่
ยืดหมด
แจ้งมานะ
ได้ล็อกอิน
เลย
วันนี้ก็ฝนเข้าทางฝั่งธนแล้วก็ขึ้นไปทางฝั่งเฉียงเหนือ
ตายตายตาย
นะก็ฉลับมาทางบางเขนทางดอนเมืองนิดหน่อยแล้วก็
เดี๋ยวครูไปเข้าห้องน้ำแล้วทำงานที่เสร็จด้วยล่ะ
มุ่งหน้าน่าจะเข้ามีนบุรี ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ฮะแต่ขอบคุณมากเลยฝนตรงนี้ทำให้เรา
ครับ ค่ะ
เตรียมตัวรับมือได้ดีขึ้นนะ จะได้รู้จุดอ่อน
เข้าห้องน้ำดีกว่า
ท่านผู้ชมฮะ จริงๆเขารายงาน5 เซนเท่านั้นเองแหละ
ค่ะ
5 เซน
ขี้เกียจเข้าในห้องน้ำเป็นส้วมขี้ตรงนี้แหละ
คือปีนี้ เริ่มฤดูฝนมาตั้งแต่ 22 พฤษภา นี่จะ22 มิถุนายนรับมือบางจุดครับคุณผู้ชมครับณเวลาที่ฝนตกหนักตอนสักทุ่มครึ่ง
เฮ้ยแกล้งครูดีกว่า ครูไปขี้แน่เลย
ก็จะเป็นภาพแบบนี้ครับ
ครูเราอ่ะ
เมื่อสักครู่ที่เห็น
จะเอาขี้มาป้ายหน้าตัวเองแล้วก็ฟ้องแม่ว่า
อันนี้ตรง ไหนยังไง ท่านผู้ชมฮะ
แม่ครับ
รายงานจากสำนักงานเขตบางเขนอย่างที่บอก
ครูเขาแกล้งผมเอาขี้มาป้ายหน้าผม
ปากซอยพหลโยธิน 69 ถึง 69/3 มีน้ำท่วมขังผิวจราจรอากาศวันนี้วันอาทิตย์นะครับทุกผู้ชม
แอบก่อนแอบก่อน ไป
นี่คือเรื่องฟ้า
ปืด
ขณะที่ในส่วนของอุบลราชธานี
ป้ายหน้าตัวเองเลย
ประมาณสัก 4 โมงเย็นเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาฉีดน้ำสกัดเพลิงประมาณ1 ชั่วโมงนะคะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะแต่ว่าไฟไหม้ก็เสียหายไปทั้งหลังนะคะ
แล้วเราจะป้ายตัวเองทำไมเนี่ยเดี๋ยวป้ายครูดีกว่ารอครู เอาออกมาก่อนเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน
คาดว่าความเสียหายประมาณ 700,000 บาทช่องฟ้าผ่า
ให้เสร็จเรียบร้อย
ลงมาที่บริเวณบ้านทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้วตอนที่เกิดเหตุนะคะคุณยายไว้ไม่มีคนเจ็บจากเหตุการณ์ของทางโครงการก็ติดต่อเข้ามานะคะ
โอ้ยเสร็จแล้ว ปืด อุ๊ยเสร็จแล้วไปดีกว่า
คาดว่าน่าจะยังไม่เห็นคลิปก็บอกแบบชิวๆบอกว่าก็ให้ประกันติดต่อทางบริษัทมาก็แล้วกันเดี๋ยวจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้
นั่ง
ทางผู้เสียหายบอกว่างงนะเลยเหมือนกับมันเป็นเรื่องเล็กๆ
อุ๊ยเด็กชายบอลเอาขี้มาป้ายหน้าเราเหรอเราจะต้องเรียกผู้ปกครอง นี่ เด็กชายบอลครูจะเรียกผู้ปกครองเรื่องอะไรครับที่เธอเอาขี้ครูมาป้ายหน้าครู เรียกเลย แอร์เย็นดี นี่เด็กชายบอล ตอนเย็น
เพื่อจะบอกว่าช่วงนี้เดี๋ยวจะมีฟ้าฝนลมแรง
ป่ะพี่ตอนนี้มันก็เย็นมากแล้ว
ป้ายต่างๆดูให้ดีนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้เลยครับท่านผู้ชมครับพวกป้ายต่างๆที่ติดกันมากมาย
ได้กลับบ้านแล้ว เย้ นี่พี่บอลจะเดินไปไหน
ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝนลมไม่แรงอาจจะไม่เท่าไหร่
เดินแกล้งครูอีกมั้ง
ปิดท้ายกัน
หือขี้ครูเหม็นชิบเป่งเลย
เมื่อวานนี้ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
ไปยืนรอแม่เอ้ยไปยืนรอพ่อกันเถอะ
พร้อมด้วยผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยกับคณะร่วมกิจกรรม ผู้ว่ากทมสัญจรเขตบางกอกน้อย มีกิจกรรม ไปเยี่ยมชมศูนย์สร้างสุขทุกวัยอัมพวา
นั่งรอ
ดูกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต
โอ้ยไปรับลูกดีกว่า
ท่านผู้ชมฮะ คุณชัชชาติรายงานรับฟังรายงานโครงการก่อสร้างระบบรวมน้ำเสีย ระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย ดูศูนย์สุขภาพชุมชนอัมพวา
นี่ลูกพ่อมารับแล
ไหว้พ้ระวัดอัมพวา
วกินอะไรกันหรือเปล่าฮะ
สนทนาประสาพระก็คือเอ๊ะ ต้นไม้มันอยู่ใกล้กับกำแพงนี่จะมีปัญหาไหมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะท่านผู้ชม
พ่อหาปุ่มไม่เจอพ่อหาปุ่มนั่งไม่เจออ่ะ
แล้วก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับศูนย์เด็กเล็กของวัดอัมพวา
กินอะไรกันหรือเปล่า
โอกาสชมการสอนเต้นลีลาศ line dance นาฏศิลป์ไทย
ต้องรีบไปบอกผู้ปกครอง
ชิมทองม้วนกรอบ
ของบอล
ของพื้นถิ่นที่บางกอกน้อย
วิ่งไปวิ่งไป
แต่ละเขตก็จะมีของดีของตัวเอง
นั่นไงมาพอดีเลย
และร่วมเต้นกับเด็กๆภาพนี้หลายท่านเมื่อวานนี้อมยิ้มเลย
นี่ผู้ปกครองของ
ภาพทองซาวเนี่ย
เด็กชายบอลหรือเปล่าครับ ใช่ครับรู้ ครูไปเปื้อนอะไรมาก็เด็กชายบอลเขา ไอ้นี่ ตอนที่ผมไปคลี่ใช่ไหมครับ เด็กชายบอลก็ตามผมเข้าห้องน้ำมาแล้วก็เอาคลี่พอผมคลี่เสร็จเด็กชายบอลก็เอาคลี่มาป้ายหน้าผมครับ นี่เด็กชายนี่ลูกแกล้งครูทำไมก็มันสนุกดีนะครับพ่อ แล้วก็เด็กชายบอลก็บอกว่าผมเตี้ยด้วยครับแล้วก็เด็กชายบอลก็ทำแล้วก็เด็กชายบอลก็เอา หมากฝรั่งมาป้ายโต๊ะจนรองเท้าผม นี่นะครับอ๋อโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ผมก็ไม่กล้าคิดจริงๆนี่ค่าทองซาวหรืออะไรยังไงเนี่ย
จุ๊บว่ะบ๊ายบาย
โอ้โห บางช่วงที่คุณชัชชาติถึงกับบอกกับเด็กๆนี่ยังไม่เต้นแรงเท่าผมเลย
ค่ะ
ใครก็รู้ ใครจะไปแรงขนาดนั้นไหลเลยนี่มาหมดนะ อ่ะ ทิ้งท้ายในภาพนี้ในช่วงหน้ากลับมา
บ๊ายบายปิ้ว
ไปดูความคืบ